ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน ping สูงเกินร้อยน่าจะเล่นได้กันทุกคนครับ แบบนี้มีคุณ เอส ซี พี คุณแลมโบ้คุณป๋อง คุณแจ็คกี้ คุณต้อม คุณเลิฟอีสใช่ไหมอ่านว่าเลิฟอีสใช่ไหมกับคุณมากิมอสรอ ready แล้วก็ไปกันเลย ไปครับ พร้อมกันหมดแล้ว ไปดูกันเลย อันนี้ เอฟ เอฟ เอ เจ็ดทีมนะครับ map ไดโนเสาร์คุณ เอส ซี พี ครับ อังกฤษคุณนัมโบคิวบา คุณป๋องลิเบีย คุณแจ็คกี้ยูริ คุณต้อมเยอรมัน คุณริว รัสเซียก็คุณมากิมอสคิวบานะครับ โอเค มาเริ่มเกมกันเลยแลกบอแลกบอบอแลกวันนี้เล่นได้อยู่เนาะโอเคได้อยู่ได้อยู่ วันนี้เซิร์ฟไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่เน็ตผมก็ไม่งอแงด้วย เอามาดู map นี้ ชอบมีการเล่นเกมไวเกิดขึ้นมาดูดิ อันนี้ตัวต่อตัวไม่ใช่ทีมนะครับ ไม่มีทีมนะ อันนี้คล้ายๆกับ Survivor เลยครับ ใครคือผู้อยู่รอด <laughs> โหมดนี้มันโหมดเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับทุกคน เหมือนจะสมานฉันท์กันแต่สุดท้ายแว้งกัดกันนะครับโหมดนี้ อุ้ย อือหือ bitrate drop กระตุกเลยเมื่อกี้ เอาใครฆ่าหมาไปเสียค่าปรับด้วย เอาจะเกมไวเลยครับ แต่เกมไวทุกคนดูทุกคนดู ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่า เอาเอาเอาหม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 าตายครับ นี่ครับตัดฐานใหญ่ครับฐานใหญ่ เอารู้ตัวหรือเปล่าครับ เอาสีเขียวสีเขียว สีเขียว เอาคอนทิปมาแต่ฝั่งนี้นี่ครับของมากันครับ คอนทิปมาก็เจอครับเรียบร้อย แบบนี้เสียตังค์ซื้อคอนติคลิปครับคอนติคลิปก็ตายรัวๆครับต้องขึ้นเซนที่มากันนะครับแบบนี้ นี่ครับยิงฐานใหญ่เลยครับโอ้ยบันเทิงนะครับนี่ครับ sentry มาแล้วครับโอเค sentry น่าจะกันได้แต่เสียหายนะครับตังค์ลดเยอะมากครับ ฝั่งนี้บาแลกคนมาสองบาแลกลงรถมาเรียบร้อยแล้วครับ ต้องมารอดูกันนะ แล้วก็เทียบินว่อนนะครับ มาดูว่าฝั่งยูริจะไปก่อนเพื่อนหรือเปล่า คุณเด็กกี้นะว่าแกได้ยูริยูรินี้ปล่อยเหรียญมานี่มันเถื่อนนะครับ นี่ก็อันตรายอยู่ดีครับ อ้าวนี่ครับอยู่ใกล้ๆบ้านครับ ตัดเต็มที่ตัดเต็มที่แต่ฝั่งนี้ร่วงครับต้องถอยครับเอาไลโน่มาไล่ครับ อ้าวคุณมากิมมอสกับคุณต้อมเริ่มใส่กันแล้วครับ โอ้แต่ควันขึ้นครับ เอาใช้อะไรอะไรข้างในหน่วยซิลหรือว่า จี ไอ อะไรข้างในการเดียน จี ไอ ข้างในเหรอ ตัดมาฝั่งนี้ไลโน่เริ่มปั๊มมารัวนี่ครับฝั่งนี้เริ่มบุกคืนครับเอา คุณมากิมมอสเริ่มบุกคุณต้อมครับ ใช้แล้วก็เทียมมาไล่ต้องถอยครับ เอาตัดรถแรกคืนครับ รถแรกรถแรกโดนครับเอารถแรกแตกได้นะครับแบบนี้ รถแรกไงรถแรกแตกเรียบร้อยครับเอาแล้วครับรถแรกแตกครับมาหนึ่งคันครับถอยครับรอบนี้ได้แล้วถอยครับ ขอโฟกัสทีมที่ยังจะเท่ากันเอาฝั่งนี้วิ่งมาแล้วครับ ข้างในอะไรหน่วยซิลแน่นอนโอ้ย เอาแล้วเอาแล้วอู้วิ่งมาเจอบังเกอร์ครับเขายิงนะครับ นี่ครับยิงถึงยิงถึง เอาหน่วยซิลนี่ครับมาลบล้างครับตูมครับ ลงรถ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  จะได้ไหมลงรถ ไม่น่าได้ครับนี่ครับ ไอ วี สามบ้างโอ้ยมันเถื่อนนี่ครับของจริงมาแล้วครับ ไอ วี สามบ้างโอ้ยยิงแรงมากนะครับ นี่ครับยิงถึงบังเกอร์ครับดูความแรงของมันครับไปอย่างไรครับโอ้ย ไอ บี ตัวเดียวรู้เรื่องหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับอือหือบาหลายคนไปอย่างไรแตกตุ้ม เอาแต่ ไอ บี เจอคอนยิปแตกได้นะครับไม่ถอยไม่ถอย ต้องรอเข้ามาหาหน่วยซิลครับ โอเคยังตั้งหลักได้ครับตัดมาที่ฝั่งนี้ยังไงต่อไลโน่เจอแทงดิทอยเยอร์ครับเอาหมามาแทงนะครับมีปีซื่ออืมแต่ปีซื่อครับปีซึมแทงคาร์เบอร์นะ ปีซึมทาวเวอร์นี่ครับ ลิ้นพันลิ้นพันขอไปหลายๆ ฝั่งนี้ก็ไล่กันครับโอ้โหใส่กันทุกทิศทุกทางครับจะโฟกัสฝั่งไหนกันครับเนี่ย ฝั่งนี้มีอ้อมครับมีอ้อม จะไปไหนจะวิ่งเข้าอ้อมหรือว่าจะมาหาฝั่งนี้ก่อนเลย นี่ครับใจจดใจจ่ออยู่กับสีแดงครับนี่ครับทะเลาะกันมาตั้งแต่เริ่มเกมครับ ฝั่งนี้เอาไง tank destroyer tank destroyer ถึกเหลือถึกเหลือไล่ไปครับ Rhino ใช้จำนวนเข้าสู้ครับ อู้เอาแล้วครับ น่าจะตัดฐานใหญ่ก่อนครับวันนี้ฐานใหญ่แตกแน่นอนคุณต้อมไปเรียบร้อยครับฐานใหญ่ ตัดลงฟ้าลงฟ้าก็ไปเรียบร้อยครับปูลงรถต่อ ปูจบหีแล้วครับแบบนี้อือหือ ฐานเครื่องบิน ไปเรียบร้อยครับ เหลือแค่บาร์แหลกคนนะครับ พยายามตัดการเงินนี่ครับตัดการเงินครับ ตัดตัวแร่โอ้โหเอาแล้ว ลงแร่ลงแร่เจ้าเหลือบ่เหลือบ่ แตกหนึ่งครับลงแร่ แต่ยังเหลือนะครับอ่ะผมโฟกัสที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ กลุ่มดำเข้าใส่แล้วครับ เอายังไง นี่ครับตัดป้อมสกุจิก่อนเลย ได้แล้วครับตัดป้อมสกุจิได้ วิ่งเข้าด้านในครับหา Mastermind ครับ พยายามเคลียร์ Mastermind Mastermind จะแตกกันนะครับ Mastermind แตกแน่นอนแตกแน่นอนแตกแล้วครับ Mastermind เอาไงแตกหมดแล้วครับ Mastermind โอ้โห โอ้ยังเหลือหนึ่งคัน Mastermind เหลือหนึ่งคัน แต่ Mastermind จะแตกกันนะครับแตกหมดแน่นอนครับแบบนี้วิ่งเข้ามาถึงฐานเขานี่ครับแตกหมดโอ้โหยูริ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  ยูริโคนยูริโคนยังไง ยูริโคนยูริโคนเคลียร์ได้ครับฝั่งนี้รถยกมา Rhino สามพันครับเอาแล้วครับ มันเทิงแล้วครับระเบิดเถิดเทิงมาแล้วฝั่งนี้ Mastermind วิ่งมาแล้วครับ เอาหู คุณป๋องครับ วิ่งเข้าบ้านคุณแจ็คกี้แต่ยังสะกดจิตได้นะครับนี่ครับ โอ้ได้ Rhino สามบ้างไปด้วยเอาจะสวนคืนหรือเปล่าครับ ต้องรอดูนะครับจังหวะนี้ ตัดมาที่บ้านนี้หายหมดแล้วครับสีเขียวครับโอ้
Player defeated.
มาอยู่ไม่ดอนสีชมพูมาต่อครับ เอาสีชมพูจะวิ่งเข้าสีเหลืองครับสีเหลืองจะกลับมากันทันหรือเปล่าครับเมื่อจะบุกบ้านเขาจังหวะนี้บาหลายคนแตกเรียบร้อย Prism Tank มาแล้วแต่วิ่งตัด Prism Tank เลยไหมวิ่งก็ใส่ Prism Tank ครับนี่ครับ Prism Tank มันยิงแรงแต่ว่ามันถึกนะครับแต่ว่ามันเปาะไม่ใช่ถึกสิ เอาไงเหลือคันนึง Prism Tank คันนึง ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ Engineer Engineer ไม่ได้ตายก่อนเอารถแรกของฝั่งสีส้มมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับไม่มีใครทำลายทิ้งด้วย Rhino สามบ้าง Rhino สามบ้าง Rhino สามบ้างวิ่งตัดรถฐานใหญ่รถฐานใหญ่จะรอดหรือเปล่าวิ่งตามนะครับ มันมีอะไรมากันนะครับนี่ครับรถฐานใหญ่แตกเรียบร้อยครับเอาแล้วครับ จะตัดลงรถไหม ไม่ตัดครับถอยครับถอยถอยนะครับได้แล้วถอยครับ
Player defeated.
เอาสีแดงยอมแพ้เรียบร้อยครับ ต้านทานสีฟ้าไม่ไหวครับ สวัสดีทั้งหกสิบท่านเข้ามาด้วยครับ แต่ฝั่งนี้ ผมวิ่งเล่นเป็นบ้านนะครับตัดมาที่สีเงินครับเอาไง วิ่งเข้าใส่ลงรถนี่ครับต้องถึงกับต้องเคลือบไว้ก่อนนะครับแต่มียูโฟเคลียร์อยู่นะครับ เอายังไง ไล่ครับนี่ครับตัดลงแรกครับ ตัดลงแรกตัดแรกฝั่งนี้ใช้ยุบโอมาไล่ครับ ฝั่งนี้มีตุ๊กตุ๊กด้วยนะครับเอาตุ๊กตุ๊กเอาตุ๊ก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 มาไล่ยูโบ ยูโบต้องถอยครับเจอตุ๊กตุ๊กไล่ครับนี่ครับระยะ รักษาระยะห่างครับ เอาไงตุ๊กตุ๊กมาไล่ตุ๊กตุ๊กมาไล่ตุ๊กตุ๊กมาไล่นี่ครับรถแรกก็โดนตัดครับเอาสีเหลืองไปเรียบร้อยครับ ไม่ไหวครับ บวกกันทุกทิศทุกทาง บี วัน ใส่ตัวนี้ครับเอาแล้วครับสะกดจิตได้ด้วย เอาลงรถไม่เหลือนะครับสีน้ำเงินครับแต่ nuclear missile ยังมีนะครับรอเจ็ดนาทีครับ ใช้งานได้นะครับ ต้องมารอดูครับสีฟ้าก็จะวิ่งเข้าสีชมพูสีชมพูเอาไลโน่มากันนะครับไลโน่จะประจันหน้ากันหรือเปล่าจังหวะนี้ เอาไงลัดเลาะถอยครับถอยกันครับ มาตั้งหลักครับแต่สีน้ำเงินครับจะวิ่งเข้าบ้านฝั่งยูริครับ วิ่งมาแล้วนะครับ เอาไงฝั่งนี้เขามีบังเกอร์นะครับต้องเอาไลโน่ตัดบังเกอร์ก่อนนะครับแตกเรียบร้อยแตกแล้ว ยูโบยังไงยูโบวิ่งมาเจอตุ๊กๆครับ นี่ครับโซนหน้าบ้านนะครับตัดมาหลายคนก่อนนะครับ ตัดลงรถต่อครับคุณแจ็คกี้จะไหวหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ เอาฝั่งนี้ยังไงมีป้อมปืนนะครับ มี Gatling tank มี Gatling cannon ครับป้อมปืน cannon cannon ไม่ใช่ cannon โอ้ยฐานใหญ่แตกเรียบร้อยอือหือ คาฟอร์แคสก็ไม่มีครับ เอาละครับเอาแต่ฝั่งนี้สีชมพูจะไล่สีฟ้านะครับ เอายังไงเอ่ยคุณนโบจะไล่คุณมาคิมอสครับ ตัดมาที่ฝั่งนี้ เอาคุณปองคุณแจ็คกี้ก็ใส่กันไม่ยั้งครับสะกดจิตได้เลยครับสามคันแต่มัตเตอร์ไมแตกเรียบร้อยครับ มันสะกดจิตเกินสามคันนะครับเอาแล้วครับจะโดนไล่ถึงลุงบ้านหรือเปล่าฝั่งนี้มาต่อคุณปองครับ เอาคุณแจ็คกี้มัตเตอร์ไมมาเพิ่มหนึ่งคันนะครับจังหวะนี้ยังไงวิ่งเข้าใส่ครับเอาวิ่งมาเจอป้อมสะกดจิตได้ครับ ไลโน่ฝั่งนี้ก็วิ่งมา อ่ะถอยถอยถอยตั้งหลักตั้งหลักครับ แต่นี้ครับมาเก็บตังค์ได้เรื่อยๆครับฝั่งคุณแจ็คกี้ครับต้นแรกมันขึ้นที่อัตโนมัตินะ ฝั่งนี้โซนหน้าบ้านครับโซนหน้าบ้านแล้วแต่ฝั่งนี้เขามีแมงมุมด้วยครับ วิ่งมาตัดลงแรกก่อนครับเอาแล้วครับคุณมาคิมอสพยายามตัดลงแรกของคุณแลมโบ้ครับคุณแลมโบ้ใช้แมงมุมมากันครับแต่ฝั่งนี้เขาเห็นเขาต้องถอยครับถอยครับ ตัดมาทีเอาใช้ยูโบมาตัดครับนี่ครับ จะได้ไหมตัดไม่ได้ครับโอ้โหล่วงหมดครับ กำลังจะมาตัด Iron Curtain นะครับ nuclear missile พร้อมแล้วนะครับ แต่ฝั่งนี้ยังไงไลโน่วิ่งใส่กัน ใครอยู่ใครจะไปแต่ฝั่งนี้สามบ้างสองคันนะครับ สามคันด้วยซ้ำตอนนี้เอายังไงวิ่งเข้ามา ไลโน่สามบ้างมันยิงแรงกว่านะครับนี่ครับเคลียร์หมดครับเรียบร้อยครับอู้จะไหวหรือเปล่าครับคุณแลมโบ้ จังหวะนี้คุณมากิมอสวิ่งมาแล้วครับ นี่ครับวิ่งใส่บ้านนะครับ nuclear missile มาแล้วจะลงใส่ฝั่งยูริเลยหรือเปล่าครับคุณป๋องครับยังไงมารอดู ตื้มครับอุ้ย Mastermind อือเกือบแตก Mastermind แตกไหม ไม่แตกเลยคันหนึ่ง โอ้ยเกือบแตกครับ Mastermind แตกไปสองคันนะครับโอ้ยแย่เลยครับนี่ครับฝั่งนี้มาแล้วครับ คุณมากิมอสวิ่งใส่ต่อครับ คุณแลมโบ้ไม่น่าไหวนะครับ นี่ครับตัดตัวแรกโอ้โหได้ด้วย เอายังไง ยังไงเลย แตกไหมไม่แตก ยังได้ยังได้ ได้บัวได้บัว เอายังไงเอายังไง เอาแล้วครับใส่ต่อครับไม่เหลือพับรถทันเดี๋ยววิ่งหนีครับ โอ้โห
Player defeated.
เอาฝั่งนี้ต้องยอมแพ้เลยครับ โอ้โหต้องแบกหน้ามานี่เลยครับ <laughs> แต่ไม่อยู่ใกล้ ตอนนี้น่าจะเหลือคุณป๋องกับคุณมาคิมอสหรือเปล่า มารอดูครับ เอานี่ครับจะวิ่งใส่กันนะครับเอายังไง โซนหน้าบ้านครับเอาใครอยู่ใครจะไปแมงมุมแมงมุมมาแมงมุมแตกครับเรียบร้อย สวัสดีทั้งหกสิบสามท่านเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้คนดูเริ่มเยอะแล้วครับ
Player defeated.
เอาสิงผู้ยอมแพ้ฝั่งนี้กลุ่มดำวิ่งเข้าใส่เลยครับคุณปองครับคุณมาคิมอสจะไหวหรือเปล่า ไหวบ่ไหวบ่ ตัดอะไรกระเทนก่อนไหม นี่ครับวิ่งใส่ไลโน่ครับไลโน่วิ่งใส่กันเอายังไง ไลโน่ไลโน่สามบ้างผู้ใดสิรอดบอลอดบอลอด ฝั่งนี้เคลือบไปเลยครับเคลือบไปเลยฝั่งนี้มีฮออยู่นะครับ ก่อนจะคลิปมาครับ เอาจังไหนเอาจังไหน แต่ไลโน่สามบ้างนี่มันเถื่อนกว่านะครับ เอาแบบนี้ หนึ่งเกมมิไซอีกสามสิบวิใช้งานได้ เอาแล้วยังไงครับ น่าจะเปิดด้วย nuclear missile ครับจะลงตรงไหนแค่นั้นเอง Iron Curtain อีกสองทีใช้งานได้นะครับ nuclear missile จะเป็นตัวพลิกเกมหรือเปล่าครับต้องมารอดูครับ มาแล้วครับ nuclear missile การเงินตอนนี้อู้ไม่มีทั้งสองนะครับแต่ unit แบบนี้คุณป๋องน่าจะ unit เยอะกว่าหรือเปล่าครับ นี่ครับบึ้มครับหายครับ โอ้โหเอาแล้ว นี่ครับวิ่งก็ใส่ครับ เหลือจำนวนน้อยกว่าเลยครับ unit ของคุณมากิมอสครับ เอาฮอฮอฮอตั้งป้อมฮอตั้งป้อมฮอตั้งป้อมแล้ว ฝั่งนี้ตัดได้ตัดได้ทั้งประเทศครับ นี่ครับตัดก่อนได้เปรียบ เอาไลโน่สามบ้างแล้วนะน่าจะเรียบร้อยครับแบบนี้ไม่มีตังค์ซื้อ unit นะครับ คุณมากิมอส ฝั่งนี้ก็ไล่เคลียร์ครับไล่ถ่ายบ้านไปครับ
Player defeated.
เรียบร้อยครับยอมแพ้ครับไม่ไหวครับ โอเคครับหมายนี้กลายเป็นคุณป๋องนะครับเป็นฝ่ายชนะไป อ่ะผมจะรีห้องให้เหมือนเดิมนะครับ